ซักผ้าเช็ดแว่นครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่กัน หากใช้ผ้าผืนเดิมไปเรื่อยๆ จะค่อยๆสะสมสิ่งสกปรกมากขึ้น ทำให้การทำความสะอาดของผ้าก็จะค่อยลดลง เมื่อนำผ้าที่สกปรกไปใช้งาน ไม่ว่าจะเช็ดยังไงเลนส์ก็จะไม่ใส ยังคงมีคราบรอยเปื้อนหลงเหลืออยู่ และมีโอกาสที่เลนส์จะเกิดรอยขีดข่วนจากเศษสิ่งสกปรกที่ติดอยู่ในเนื้อผ้าอีกด้วย วิธีการซักผ้าเช็ดแว่นให้สะอาดเหมือนใหม่ มีอยู่สองวิธีนะคะ วิธีที่หนึ่ง ซักผ้าเช็ดแว่นด้วยมือ เติมน้ำอุณหภูมิห้องลงในภาชนะ ใส่ผงซักฟอก หรือน้ำยาล้างจานลงไปผสม นำผ้าที่จะซักแช่ทิ้งไว้อย่างน้อย ห้าถึงสิบ นาที ใช้มือขยี้ผ้าเบาๆ ล้างด้วยน้ำจนสะอาด นำไปตากให้แห้งสนิท สอง การซักทำความสะอาดผ้าเช็ดแว่นด้วยเครื่องซักผ้า ควรแยกซักไม่รวมกับผ้าอื่นๆ เพราะเศษฝุ่นเศษขน เส้นใยของเสื้อผ้าอาจจะไปติดบนผ้าเช็ดแว่น ควรหลีกเลี่ยงน้ำยาปรับผ้านุ่ม ในน้ำยาปรับผ้านุ่ม มีสารเคมีที่มีคุณสมบัติเป็นไขมัน จะทำให้ความสะอาดในการดูดซับน้ำและสิ่งสกปรกลดลง ไม่ควรใช้น้ำร้อนและไม่ควรรีดผ้าเช็ดแว่น เพราะความร้อนจะทำให้เส้นใยของผ้าหดตัว ทำลายเนื้อผ้าและไม่สามารถทำความสะอาดได้อีกเลย โดยปกติจะแนะนำซักผ้าเช็ดแว่นสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง หรือถ้าไม่อยากซักบ่อยๆ ควรเก็บผ้าไว้ในกล่องใส่แว่นตา เพื่อหลีกเลี่ยงฝุ่นและสิ่งสกปรกนะคะ ปรึกษาปัญหาสายตาและตรวจวัดสายตาได้ที่ Glasses Society ค่ะ